สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า เมื่อวานนี้ข่อยบ่ได้ลงคลิป ค่ายากค่านั่นนี่ก็เลยบ่ได้ลงคลิป เอามื้อนี้ก็มาลงให้แล้วสำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งคลิปข่อย ก็ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณานะจ้ะให้ให้ให้โฆษณาไหลมาจักหน่อยแล้วค่อยกดข้ามเด้อจ้าฝากช่องกันแหน่จะได้เป็นกำลังใจคนทำช่อง เรื่องนี้เพิ่นคบกับผู้บ่าวอั่นเอ้ย เอา เอาอั่นประวัติเพิ่นก่อน เพิ่นอายุสี่สิบแปดปี เป็นแม่ฮ้างมาโดนแล้วอ่ามีลูกสองคน ลูกก็ใหญ่แล้วแหละ เพิ่นก็ส่งเรียนอยู่กำลังสิจบปริญญาตรี เพิ่นก็เลยด้วยหน้าที่การงานน่ะ เป็นผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่งก็โอเค การเงินมีรถมีลามีบ้านของเจ้าของ ทีนี้เพิ่นก็เลย on เว็บเดทก็เลยผู้ชายผู้หนึ่งผู้ชายชาวยุโรปนี่แหละ เป็นผู้ชายนี่เพิ่นอ้วนเดะเพิ่นอ้วน สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบก็มาคุยกัน คุยกันถูกใจกัน ผู้ชายก็เลยว่าสองเดือนผู้ชาย plan มาเลย ก็บอกว่าฉันจะมามื้อนั้นมื้อนี้เธอว่างบ่เธอโอเคบ่มาจอยกัน มาเจอกัน ผู้หญิงก็บ่มีปัญหาผู้ชายก็ส่งเงินมาให้ผู้หญิงเพราะว่าให้ไปเจอกันอยู่สุวรรณภูมิ เพิ่นสิไปทางใต้แหมเพิ่นสิไปทะเลทางใต้มื้อผู้ชายมาก็คือผู้หญิงไปเจออยู่สุวรรณภูมิแล้วก็คือไปนำกันเลยพอถึงมื้อฝรั่งบินมาผู้หญิงก็บินไปไปเจอกัน ก็ไปไปอยู่นำกันใช้ชีวิตอยู่นำกัน ผู้ชายมาสองอาทิตย์ ในการมาน่ะ ทุกอย่างผู้ชายก็จ่ายหมดแล้วผู้ชายก็จ่ายทุกอย่างแล้วก็ผู้ชายน่ะ เป็นคนใจดีเว้าอิหยังก็หัวก็ยิ้มบ่ค่อยเว้าหลาย อารมณ์ดี ซึ่งโตเจ้าของเรื่องนี่เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็รู้สึกดีเดะโอเค เพราะว่าเพิ่นบ่ขี้หงุดหงิดแหมเว้าหยังเพิ่นก็แบบว่า ใจดีใจเย็นเฮ็ดให้เราแบบมีความสุขมีพลังแบบเชิงบวกซั้นก็อยู่นำกันจนครบมื้อเพิ่นสิกลับล่ะก็บินมาสุวรรณภูมินำกัน แล้วผู้ชายก็กลับยุโรปผู้หญิงก็กลับมาบ้านเจ้าของจังหวัดที่เจ้าของอยู่พอไปอยู่ก็มีการติดต่อกันตลอดเดะพอไปพอกลับเพิ่นได้ประมาณห้ามื้อล่ะ มื้อหนึ่งก็เลยแบบวิดีโอคอลคุยกัน ผู้ชายเลยถามว่า เธอเป็นยังไงเธอแบบที่ความรู้สึกกับฉันนี่ที่กลับมาแล้วจั่งซี้ผู้หญิงก็ว่าก็ฉันก็ชอบคุณ ฉันก็ว่าคุณนี่แบบเป็นผู้ชายที่ใจเย็นใจดี ฉันมักผู้ชายสไตล์นี้ว่าซั้นผู้ชายก็เลยว่า ฉันน่ะรู้สึกว่า ฉันก็ฮักเธอ ฉันว่าเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารัก เธอเป็นผู้หญิงที่แบบคุยรู้เรื่องจั่งซี้แหมบ่ได้เอาแต่ใจบ่ได้เหวี่ยงวีน ผู้ชายก็เลยว่า ถ้าจั่งซั้นฉันก็สิเฮ็ดวีเยี่ยมให้เธอมาอยู่ให้เบิ่งให้เธอมาเบิ่งประเทศฉัน เธอโอเค เธอสิมาบ่ผู้หญิงก็เลยเออมันเป็นโอกาสแล้วเนาะผู้ชายก็เลยบอกให้ผู้หญิงไปเฮ็ดพาสปอร์ตนั่นนี่แล้วเพิ่นก็ส่งเอกสารมาหากันพอฮอดมื้อบิน ผู้ชายก็บ่ได้มารับเด้ฝรั่งบ่ได้มารับ เจ้าของก็บินไปคนเดียว ผู้ชายก็ไปรับอยู่ที่สนามบิน ไปฮอดว่าซั่นผู้ชายนี่อยู่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ของเพิ่นนี่คือเป็นอพาร์ตเมนต์เช่าเด้บ่แม่นอพาร์ตเมนต์ซื้อเพิ่นอยู่คนเดียว แล้วก็อยู่บ้านเพิ่นนี่ เพิ่นสิจ้าง แม่บ้านมาทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้ง ผู้ชายนี่ก็ขับ ขับรถญี่ปุ่นแหละ แต่ว่าอยู่ยุโรปแหมราคารถผู้ชายถ้าอยู่เมืองไทยรุ่นนี้ก็คือล้านกว่าบาท อยู่นั่นเพิ่นก็บ่รู้ว่าราคาเท่าใดเนาะบัดนี้ยามไปซื้อยามอาหารการกินนี่เลาบอกว่าเจ้าของเรื่องนี่บอกว่า ตอนเช้าเพิ่นก็จะกินเป็นเป็นกาแฟเป็นขนมปัง เป็นซีเรียลเพิ่นเลยบอกว่าตอนอยู่แบบมื้อสองมื้อแรกก็บ่เท่าใดพอมื้อที่สามมานี่มันมันคิดฮอดอาหารไทย คนเคยกินข้าวเนาะมันบ่อยู่ท้องแหมแล้วก็กลางวันตอนแลงเพิ่นก็สิกินเป็นอาหารฝรั่งตอนแลงเพิ่นก็สิบ่ค่อยกินอาหารหนักกินอาหารเบา การกินจุบกินจิบนี่น้องว่าสิบ่มีเดะบ่มีมาขนมขนมน้องก็ว่าด้วยด้วยบุความที่ว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่หรือว่า เพิ่นสิด้วยความที่เพิ่นอ้วนหรือเพิ่นไดเอตจั่งใดก็จะบ่มีแต่ว่าผลไม้ก็จะมีมีตลอด เพิ่นก็จะซื้อไว้ก็จะตั้งอยู่โต๊ะอาหารแล้วน้องว่าก็อยู่หั้นมันก็สิบ่ได้มีคือเมืองไทยบ่ได้มีเซเว่นบ่ได้มีแบบว่าร้านขายของชำเพราะว่าเราสิแล่นไปซื้อได้เนาะน้องก็เลยแบบ กินผลไม้มันก็บ่มันก็บ่ค่อยอยู่ท้องคนเราเคยกินข้าวเคยกินขนมเหลนแหมหมู่เจ้าคิดเอาโลดก็ตรงนี้ก็บ่ค่อยมีความสุขปานใดมื้อหนึ่งก็เลยว่า ฉันอยากกินอาหารไทย เธอพาฉันไปหาอ่ามีซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยแถวนี้บ่จั่งซี้นะหรือว่าซุปเปอร์เวียดนามจั่งซี้นะฝรั่งก็เลยว่าเธอจะกินเฮ็ดหยังอาหารไทย เธอมาอยู่เมืองฉัน เธอมาอยู่เมืองฝรั่งเธอต้องหัดกินอาหารบ้านฉัน แล้วก็อาหารไทยมันเผ็ด ซึ่งแบบว่าน้องก็เก็บความน้อยใจไว้อยู่ก็เออก็บ่ปากก็ทนๆกินไปว่า เพราะว่าเจ้าของไปอยู่น่ะ ไปอยู่สองเดือนเดะมีมื้อหนึ่งก็เลยไปเที่ยวกัน ก็เลยขับผ่านแบบเห็นแบบว่าไทยซุปเปอร์มาร์เก็ตแหมก็เลยบอกแฟนเจ้าของนี่ว่าตอนกลับพาฉันแวะแหน่เด้อผู้ชายบัดนี้ผู้ชายก็เลยว่า ถ้าไปถ้าเธอสิกินอาหารไทยน่ะฉันบ่จ่ายให้เธอเดะเธอจ่ายเองเธอโอเคบ่เพิ่นก็เลยว่า เอาได้ ฉันจะจ่ายเอง ก็เลยไปซื้อ เขาไปซื้อพอตอนคิดเงินอ่ะ ผู้ชายก็ยืนเฉยๆเด้น้องก็จ่ายเองน้องก็ว่ายืมเงินผู้ชายก่อนเดี๋ยวสิโอนผ่านแอปให้แหมผู้ชายก็จ่ายเป็นเงินยูโรให้ จ่ายค่าค่าค่าอาหารไป ก็มาเฮ็ดพอฮอดบ้านน้องก็ว่าก็มาเฮ็ดกับผู้ชายก็มามาหัดมาเฮ็ดซอยอยู่เบิ่งเพิ่นว่าอั่น เบิ่งทรงเลาก็เบิ่งหน้าน้องออกว่าน้องก็หน้าบูดนะแบบว่าบ่พอใจ ฝรั่งก็เลยมาจับนั่นจับนี่หั่นนั่นหั่นนี่ซอย น้องก็ว่าในใจเจ้าของนี่ มันก็น้อยใจอยู่เทิงศูนย์แต่ว่าอยู่บ้านเขาเนาะ ก็เลยแบบฝืนยิ้มแต่ว่า เพิ่นว่าอีตาฝรั่งก็ต้องรู้ว่าเจ้าของฝืนยิ้มเจ้าของแบบ บ่บ่ happy แล้วจั่งซี้ ก็กินกินอาหารกินหยังจั่งซี้ล่ะพอฮอดมื้อก็อยู่กันดำเนินต่อไปก็จนฮอดมื้อกลับน้องก็กลับมา พอน้องก็กลับมาไทยแล้วเพิ่นก็มาส่งสนามบินก็กลับก็ไห้กอดน้อง พอน้องถึงเมืองไทยได้สองสามมื้อแล้วฝรั่งก็เลยถามว่า จากที่เธอมาอยู่บ้านฉันแล้วอะ เธอเป็นจั่งใดเธอคิดว่าเธอจะใช้ชีวิตอยู่กับฉันได้บ่ ในการคุยกันรายละเอียดก็คือว่า มาอยู่นี่ บ้านเนี่ยฝรั่งบ่ได้บ่บ่บ่แม่นของฝรั่งอพาร์ตเมนต์น่ะคือเพิ่นเช่าฝรั่งก็จ่ายเอง ค่า ค่าอาหารการกินคือเพิ่นสิซื้อมาวัตถุดิบซื้อมา ก็คือมาเฮ็ดกินกันฝรั่งสิเป็นคนรับผิดชอบ แม่บ้าน ถ้าแต่งงานกับน้องมาแล้ว แม่บ้านเพิ่นสิเลิกจ้างก็คือน้องต้องทำน้องไปเรียนภาษาได้ เพิ่นอนุญาตให้น้องไปเรียนภาษาเพิ่นสิเพิ่นสิ support ตรงนี้ ให้น้องทำงานพอน้อง เรียนภาษาน้องรู้เรื่องแล้วน้องไปทำงานแล้วเพิ่นจะบ่ให้เงินน้องเดะเพิ่นจะให้แต่ช่วงแต่ว่าน้องทันได้มีงานทำช่วงไปเรียนภาษานี่ ทันได้มีงานนี่ค่าใช้จ่ายเมืองไทยเพิ่นจะรับผิดชอบ แต่ต่อไปพอน้องมีงานแล้ว เพิ่นจะบ่รับผิดชอบน้อง ทุกอย่างคือแบบอยู่ฟรีหมด เป็นผัวเมียกัน แต่ว่าค่าใช้จ่ายเพิ่นบ่ให้ น้องก็เลยมาถามแล้วว่า รวมถึงการซื้ออาหารไทยอิหยังซี้แต่ว่าอาหารฝรั่งไปซุปเปอร์นี่เพิ่นจ่าย นั่นแหละ ถ้าเธออยากกินอาหารไทยเธอก็ต้อง เธอก็ต้องจ่ายเอง เธอก็ต้องซื้อมาเฮ็ดกินเอง เงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันเธอก็ต้องรับผิดชอบเธอ แต่ว่าทุกอย่างอะที่ที่เว้ามานี่เนาะ ค่าบ้าน ค่าค่าอพาร์ตเมนต์ ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าหยังคือผู้ชายจ่ายแหม ไปไสก็คือผู้ชายก็จ่ายอยู่ยามออกไปข้างนอกไปนั่นไปนี่ ยกเว้นว่าอาหารไทยกับที่เงินใช้ส่วนตัวนี่คือฝรั่งบ่จ่าย เธอต้อง เธอต้องดูแลเจ้าของ แล้วก็ทุกอย่างถ้าเธอสิส่งกลับไทยให้ลูกให้หยังเธอนี่ เธอก็ต้องจ่ายเอง แต่ละแต่ในระหว่างที่เธอยังไม่ทำงานนี่ ฉันจะจ่ายให้เธอ ฉันจะรับผิดชอบส่วนนี้ น้องก็เลยมา เอามาเว้านี่ล่ะ เอามาปรึกษาว่า ยายแอ มันเป็นตาไปอยู่บ่กับผู้ชายคนนี้ยายแอคิดว่าจั่งใดเอาอันนี้ก็คือ เอฟ ซี หมู่เจ้าคอมเมนต์มาให้แหน่แต่ตัวข่อยเนี่ย ที่ข่อยบอกน้องเนี่ยข่อยว่า ถ้าเจ้าของคิดว่าอยู่เมืองไทยรายได้มันบ่ดี เจ้าของอยากไปต่อยอด อยากให้ลูกให้เต้า ไปต่อยอดคือเจ้าของได้มีโอกาสได้ต่อยอดไป เพราะว่ามันหลายคนอยากไปแต่ว่าบ่มีโอกาส ความคิดข่อยเด้อคือหนึ่งแบบเฮาไปเฮ็ดงานบ่ทุกอย่างเฮาบ่ได้จ่ายแหมฝรั่งจ่ายให้หมดเขาก็ ถ้าถ้า ถ้าคิดแบบแฟร์ๆก็คือ บางคนก็จะคิดว่าโอ๊ยได้ไปนอนไปหยังนำเขาจั่งซี้เปลืองตัว การเป็นผัวเป็นเมียกันมันก็ต้องธรรมดาล่ะ ไปมันเขาบ่จ่ายเขาบ่จ่ายแต่ว่าเราไปทำงานนี่เราเก็บเรารับเต็ม แล้วค่าเงินเขามันสูงกว่าค่าเงินเราเราสิมีโอกาสว่าเราจะได้เก็บเงินเป็นกอบเป็นกำมากกว่า อาหารไทย อาหารไทยนี่คือจั่งบักหุ่งข้อยไปซื้อนี่มันก็หน่วยละสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท มันก็พออันนั้นอยู่มันก็บ่ได้ว่าคันสิกินตำบักหุ่งมันก็บ่ได้เบิดเทื่อเดียวแหม มันก็บ่ได้ตำหมดเทื่อเดียวดอกสำหรับข้อยเนี่ยข้อยคิดว่าไปดีกว่า เงินมันใหญ่กว่า มัน big money กว่าเราไป ไปเฮ็ดงานเราไปเก็บเงินเพราะทุกอย่างนี่ผัวเป็นคนจ่ายเราบ่ได้หยังแหมเราไปงานเราก็รับเต็มรับเต็ม ธรรมดาเราซื้อครีมซื้อนั่นซื้อนี่ของเราเราก็ต้องนี่ แล้วเรามีรายได้จั่งซี้หมู่เจ้าก็เทียบเบิ่งว่าเงินสกุลยูโรกับเงินไทยมันต่างกันยามเราส่งมาบ้านเรามาดูแลลูกดูแลแม่เรามันก็ได้กว่า เพราะว่าเขาก็แฟร์อยู่ระหว่างที่ว่า เขาให้เราไปเรียนภาษา ระหว่างที่เราอะทันได้มีงานทำอะ เขาก็ดูแลเราแหม เพราะอยู่เมืองไทยเราก็ต้องเฮ็ดงานคือกัน อันอันจั่งคนอื่นไปยกตัวอย่างว่าผู้นั้นผู้นี้เขาได้ผัวดีเขาบ่ต้องเฮ็ดงาน เขาอยู่สบาย อันนั้นมันก็วาสนาไผมัน แต่ว่าสำหรับข้อยนี่ข้อยว่าไปโลด ไปเฮ็ดงาน ไปหาเอาอนาคตข้างหน้าไปเรียนรู้กันไปนั่นไปนี่ เพื่อลูกเราต่อไป พอเราอยู่เราได้สัญชาติแล้วเราเอาลูกเราอันนั้นอันนี้มา หรือหมู่เจ้าคิดต่างข้อยหมู่เจ้าก็คอมเมนต์ให้เพิ่นแหน่ เอาจ้าฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้ข้อยแหน่ อ่า อย่าข้ามโฆษณาให้ข้อยเบิ่งให้ข้อยจักหน่อยแหน่ จักสามสิบวิจักอันนี้วิแหน่เด้อจ้า เอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ